ตัวไม่โผล่ ตัวไม่โผล่เลย ดูดิวาร์ปเลย โอ้โหเว้ยเอาไงไปรอดเนี่ย โอ้โหเว้ยเอาไงไปรอดเนี่ย ระเบิดดีเลยเหรอ เราเห็นรูปเราไปปั๊บเลยนะเมื่อกี้ ไม่แตกเหรอเนี่ยยิงเต็มหัวขนาดนี้ ไม่แตกเหรอเนี่ยยิงเต็มหัวขนาดนี้ โหเลยเรายิงกากเองเนอะ เจอช็อตดูดกระสุนนะครับผม
Fire in the hole! Fire in the hole!
ตัวไม่โผล่ ตัวไม่โผล่เลย ดูดิวาร์ปเลย ตัวไม่โผล่ ตัวไม่โผล่เลย ดูดิวาร์ปเลย